เชิญ
นี่ข้อมูลพนักงานใหม่ค่ะบก
เอาจริงๆผมก็ไม่ได้อยากรับหรอกนะ แต่เห็นว่าพี่เนี่ยต้องการคนช่วยหรอก
น้องเขาเข้ามาสมัครงานในพนักงานฝ่ายการตลาดค่ะ เขาน่าจะช่วยยอดขายเราได้เยอะนะคะบก เห็นว่าเขาชอบนิยายของเรามากๆเลยนะ
เด็กสมัยนี้ทำออนลงออนไลน์อะไรกัน ผมจะบอกไว้เลยนะว่าผมไม่ทำ อ่ะ ยังไงก็ลองมาคุยดูก่อนแล้วกัน
มาแล้วค่ะบก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบตองนะคะ เรียนจบเอกสื่อสารการตลาดค่ะ หนูอยากมาทำงานในตำแหน่ง Marketing ค่ะ
เด็กจบใหม่จะทำอะไรได้
หนูรับรองนะคะว่าความรู้ที่หนูเรียนมาจะช่วยสำนักพิมพ์นี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ
คุณจะช่วยอะไรได้สักแค่ไหนกันเชียว เอาหนังสือไปเล่ขายเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะบก หนูจะช่วยวางแผนการตลาดให้สำนักพิมพ์นี้มียอดขายเพิ่มขึ้น เผลอๆมีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
เฮ้ย นี่คุณผมลองมาหมดทุกทางแล้ว
ให้โอกาสหนูเถอะนะคะ
คุณรู้ใช่ไหม ตลอดสามเดือนที่คุณมาฝึกงานที่นี่เนี่ย คุณจะไม่ได้รับเงินเดือนเลย
ค่ะหัวหน้า
เออใบตองทำไมหนูถึงไม่ไปทำงานสำนักพิมพ์ใหญ่ๆล่ะ พี่ดูว่ามันจะมีอนาคตมากกว่านี้นะ เข้าใจนะว่าชอบนิยายของที่เนี่ยแต่ว่าพี่ดูแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับหนูเลย
ที่นี่แหละค่ะมีประโยชน์สำหรับหนู แล้วหนูก็คิดว่าหนูอ่ะมีประโยชน์กับที่นี่ด้วยค่ะ หนูอยากให้ที่เนี่ยกลับมามีชื่อเสียงอีกครั้ง
อืม
แล้วก็มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะของแวววับอะค่ะ หนูชอบตรงที่เขาอะไม่ได้แต่งแค่เรื่องโรแมนติกนะคะ แต่ว่าเขายังมีสอดแทรกเกร็ดความรู้อีกด้วย หนูคิดว่าการที่เอานิยายไปลงขายแบบอีบุ๊กน่าจะช่วยได้เยอะเลยค่ะ
อืม อืม แต่หัวหน้าเขาไม่ยอมนะสิเขาไม่ยอมให้นิยายของเขาเนี่ยไปอยู่ใน ออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย
ทำไมล่ะคะ
ก็เขาห่วงนะสิ เขาว่าไม่อยากให้คุณค่าของนิยายเล่มอะไปอยู่ในเทคโนโลยี พี่อะก็จนปัญญานะ
หนูก็รักนิยายแบบเล่มนะคะ แต่หนูคิดว่าการทำแบบนี้จะช่วย พี อาร์ สำนักพิมพ์ได้เยอะเลยนะคะ
พี่เตือนเราแล้วนะ เดี๋ยวกลับบ้านได้แล้วล่ะ เย็นละ แต่ที่บ้านจะเป็นห่วงเนาะ
ค่ะ หัวหน้าคะ นี่คือแผน marketing ที่หนูอยากนำเสนอค่ะ หนูเห็นว่าสำนักพิมพ์ของเรา
นี่ผมบอกคุณไปแล้วนะ ว่าผมไม่ทำออนไลน์
เออหัวหน้าคะ หนูเข้าใจนะคะว่านิยายแบบเล่มมีคุณค่ามาก หนูก็เห็นคุณค่าของนิยายแบบเล่มเหมือนกันค่ะ แต่วิธีนี้จะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้นิยายแบบเล่มมีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ แล้วสำนักพิมพ์ของเราก็จะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง แล้วยอดขายของนิยายแบบเล่มก็จะตามมาด้วยนะคะ
นี่คุณพูดไม่รู้เรื่องนี่ไง เพราะคุณไปอ่านในพวกออนไลน์ออนไลน์พวกนี้มาไง
เออ แต่ใจเย็นๆนะคะหัวหน้า ไม่ทำก็ไม่ทำนะคะ ใจเย็นๆค่ะ
ไปไป ไปทำงานต่อไป
โอ้ย
พี่ตุ๊กตาคะ หนูมั่นใจในแผน marketing นี้มากเลยนะคะ
ใบตอง พี่เข้าใจถึงความหวังดีของเธอที่มีต่อบริษัทแล้วนะ แต่ถ้าบก.เขาไม่ยอมอ่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก เออใบตอง
คะ
พี่ว่าพี่จะถามเราตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วลืม ทำไมหนูชอบนิยายของแวววับมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่หนูอ่านของแม่ตั้งแต่สมัยมต้นเลยนะคะ เอ่อ ว่าแต่แวววับนี่เขาเป็นใครเหรอคะ ไม่เห็นมีเล่มใหม่มาตั้งนานแล้วนะคะ
อืม
อย่าบอกนะคะ ว่า พี่ตุ๊กตา โอ๊ ยหนูว่าแล้ว นามปากกาของพี่ที่แปลว่ารัศมีส่องแสงสว่าง ก็เลยกลายเป็นแวววับใช่ไหมคะโอ้ยหนูดีใจมากเลยอะทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะ อุ๊ยตื่นเต้นนะพี่ โอ้เขินมาก แล้วทำไมพี่ตุ๊กตาถึงเลิกเขียนล่ะคะ
เฮ้ย ความเครียดไงล่ะ ความเครียดอ่ะมันถาโถมให้พี่เนี่ยจินตนาการอะไรอ่ะไม่ได้เลย แล้วตอนนั้นน่ะบริษัทก็เริ่มแย่พนักงานก็เริ่มออกไปทีละคนสองคน แต่พี่อ่ะก็อยู่มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อหัวหน้าเขานั่นแหละ ครั้นเราจะออกก็เกรงใจอ่ะ เฮ้ย พี่อะนะเคยคิดที่จะ ทำ หนังสือเล่มออนไลน์ด้วยนะ
หุยพี่ตุ๊กตานี่ทันสมัยนะคะคิดจะทำนิยายขายแบบออนไลน์ด้วยอ่ะ
ก็พี่เคยเห็นลูกมันดูกันนะพี่ก็เลยอยากจะลองทำดู
พี่ตุ๊กตาคะ หนูว่า หนูคิดแผนใหม่ได้แล้วล่ะค่ะ
หืม อะไรอ่ะ หืม อะไร
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ใช่คุณปีเตอร์ไหมคะ
ครับใช่ครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
คุณปีเตอร์จริงๆด้วย นี่เฟิร์นเองนะคะ ที่เคยเขียนจดหมายไปที่สำนักพิมพ์อะค่ะ
อืม พี่ตุ๊กตา ผมขอคุยอะไรด้วยหน่อย เธอด้วย
เออ หัวหน้ามีเรื่องอะไรด่วนหรือเปล่าคะ ไปสิเร็วเดินมา เออ
พวกคุณแอบเอานิยายไปลงเว็บกันใช่ไหม
เออเออใช่ค่ะหัวหน้าเออหนูต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำอะไรโดยพลการนะคะหนูรับผิดชอบเองค่ะ
ไม่ต้องเออหัวหน้าคือ
คุณต้องรับผิดชอบแน่แหละสิ พี่ตุ๊กตา พี่ก็ด้วย ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าจะไม่เอานิยายไปลงเว็บ ตอนนี้น่ะแฟนคลับแห่กันโทรเข้ามาจนสายแทบไหม้อยู่แล้วเนี่ย
เออ เออ
ไม่รู้แหละ พี่ตุ๊กตา พี่ต้องช่วยผมรับสาย แล้วก็ต้องช่วยเอานิยายของเราลงเว็บให้ได้มากขึ้นกว่าเดิม รู้ใช่ไหมว่าตอนนี้คนถามถึงเรื่องเก่าๆกันเยอะมาก
นี่หัวหน้าอนุญาตให้เราเอานิยายไปลงออนไลน์จริงๆเหรอคะ
พี่ตุ๊กตา นี่พี่หูหนวกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ใช่เลยสิ ลงทั้งเล่มเก่าๆ แล้วก็ถ้าแวววับอยากจะเขียนเล่มใหม่เนี่ย ก็ทำได้เลยนะ อ๋อ คุณใบตอง ส่วนคุณก็ช่วยโปรโมทแบบเล่มด้วยนะ ยังไงบริษัทเราก็ต้องลงขายแบบเล่มก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ
ได้เลยค่ะหัวหน้าเดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะคะ
รับทราบค่ะ หนูจะทำการตามแผน marketing ที่วางไว้ทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไป